ตามเรื่องของการเมืองกันหน่อยวันศุกร์นี้แล้วนะคะ จะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง แนวโน้มค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วล่ะค่ะว่าจะเป็นชื่อของคุณเศรษฐาแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีใครรู้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยมีการรวบรวมเสียงสนับสนุนได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ก็มีข่าวแว่วมาเหมือนกันว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเดี๋ยวจะมีการนัด 8 พรรคร่วมตั้งรัฐบาลเนี่ยประชุมกันวันนี้แต่แม้กระนั้นขนาดแว่วมาแบบนี้เนี่ยก็ยังไร้วี่แววกันอยู่มีหลายแต่นะคะ
แต่
เพราะว่าคนจับตาไงเพราะว่า8พรรคเนี่ยจะยังมัดกันอยู่ไหมเนี่ย
เรื่องนี้ ใช่
แน่นไหม
นะคะเอาเราไล่เรียงไปดูทีละคนนะคะคุณผู้ชมทางด้านของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่าตนเองเนี่ยได้รับทราบเบื้องต้นแล้วแต่ว่าก็คงต้องรอให้ทางพรรคเพื่อไทยแจ้งอย่างเป็นทางการก่อนแหละซึ่งก็ยังไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดแต่ก็เชื่อว่าคงไม่เป็นปัญหาอะไรโดยการนัดประชุมครั้งนี้ก็มองว่ามีการหยุดหลายวันจึงต้องเร่งนัดประชุมก่อนที่จะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
เช่นเดียวกับทางด้านของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสพรรคก้าวไกลก็ขอให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆกินหวานเย็นกินกาแฟกันไปก่อนคิดมากแล้วมันเครียดก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ทำอะไรบ้าๆแน่นอนว่าอย่างนั้นนะคะก็ตามสไตล์ของคุณวิโรจน์นะคำพูดพวกนี้นะคะแล้วก็เชื่อว่าหากพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลแพ็กกันแน่นเนี่ยการตั้งรัฐบาลสูตรอื่นหรือเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยก็เป็นไปได้ยากนะคะ
ครับ
ไกลเพื่อไทยแพ็กกันแน่นเสา290 เสียงแล้วกัน ไอ้การจัดตั้งรัฐบาลสูตรอื่นหรือผมเรียกว่าการไฮแจ็ค หรือการปล้นอำนาจของประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือข่าวลือต่างๆว่าจะมีการทรยศหักหลังประชาชนอะไรอย่างนั้นอย่างนี้มีสูตรอย่างนั้นอย่างนี้ ไปตั้งรัฐบาลกลวก260 เสียงอย่างเนี้ย ซึ่งมันไม่มีเสถียรภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากกว่ามาก เรียกยากแบบเป็นไปไม่ได้เลย
โอ้ชอบการสัมภาษณ์เขาจริง
มองอีกมุมหนึ่งนะเหมือนพูดกันไว้ก่อน
พูดเสียงดังตาก็โตแล้วพูดเสียงดังนะคุณวิโรจน์อ่ะเอาดุดันไม่เกรงใจใคร
ดุดันดุดันตามสไตล์คุณวิโรจน์
ทางด้านของนายวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็บอกว่าก็ยังต้องรอความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยก่อนนั่นแหละว่าแนวทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะภารกิจสำคัญของพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือก็ต้องรับฟังเสียงทุกฝ่ายและหาเสียงเพิ่มเติมเพื่อให้การโหวตนายกในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ผ่านไปได้ด้วยดีในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาไม่เกี่ยงนะถ้าจะได้ทำงานเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านแต่การทำงานก็ต้องมีทัศนคติและนโยบายที่ตรงกันขณะ
ค่ะ
ครับ
เดียวกันทางด้านของนายประภัสร์ โพธสุธนเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาก็ยืนยันนะคะว่าการเดินทางไปพบกับนายทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงเนี่ยก็ไปอวยพรวันเกิดตามประสาคนรู้จักกันไม่ได้คุยเรื่องของการดีลร่วมรัฐบาลพรรคชาติไทยพัฒนาจะได้เป็นรัฐบาลต่อหรือไม่ส่วนตัวตอบไม่ได้เพราะก็ไม่ได้เป็นแกนนำพรรคแต่ก็มองว่าเรื่องการเมืองนั้นเป็นเรื่องที่ต้องมีการเจรจากันนะคะในส่วนของความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยคุณผู้ชมคะแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของการนัดประชุม 8 พรรคว่าจะมีขึ้นตอนไหนอย่างไรแต่เรื่องที่ออกมาประกาศชัดเจนนั่นก็คือประเด็นการแก้ไขมาตรา 112 นางสาวลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์รักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทยออกมาชี้แจงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเคยพูดถึงการแก้ไขมาตรา 112 โดยได้ย้ำถึงคำพูดของนายเศรษฐาว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปก็ต้องคิดให้ดีต้องเจรจาให้เหมาะสมและส่วนตัวก็ยอมรับเรื่องของการแก้มาตรา 112 นั้นถือเป็นปัญหาและอุปสรรคสำคัญและหากครั้งนี้พรรคเพื่อไทยมีโอกาสตั้งรัฐบาลและมีสิทธิเสนอชื่อแคนดิเดตนายกเข้าไปโหวตจะเป็นที่ชัดเจนนะคะว่าต้องไม่มีเรื่องการแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา
ครับ
112 ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสวและจากหลายๆพรรคนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ